นี่เราจะมาอยู่กับคุณอากาศะกันเหรอครับ
ก็แค่ชั่วคราวนะลูก เพราะว่า แม่ต้องมาทำงานกับคุณอาเขา เราก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ แต่ก็แค่แป๊บเดียวนะ ลูกพูน ลูกพูนห้ามบอกเรื่องนี้กับใครนะลูก
ครับ
ตารางชีวิตผม คุณจะได้รู้ว่าควรทำอะไรตอนไหนและไม่ควรทำอะไรตอนไหน เราจะได้เข้าใจตรงกันและอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีปัญหา
คุณตื่นนอนหกโมงเช้า เข้าฟิตเนส เจ็ดโมงกลับมาอาบน้ำกินอาหารเช้า แปดโมงไปทำงาน หนึ่งทุ่มกลับบ้านอาบน้ำกินอาหารเย็น นั่งทำงานต่อ เข้านอนตอนเที่ยงคืน ระหว่างที่ยังไม่เข้านอน ห้ามทำเสียงดังรบกวนสมาธิ
ขอโทษครับ
แบบนี้ คุณจะอยู่กับเด็กไหวเหรอคะ
ผมว่าลูกคุณไม่น่าจะเป็นเด็กที่เลี้ยงยากอะไรนะ
ลูกคุณไม่เอานะ
ลูกพูน แม่บอกให้มาอาบน้ำมาอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย นี่ดื้อกับแม่เหรอแม่บอกให้มาอาบน้ำมาอาบน้ำเดี๋ยวนี้มาอาบน้ำเดี๋ยวนี้ มาอาบน้ำเร็ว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 แม่บอกให้มาอาบน้ำลูกพูน โอ้ยแม่เหนื่อยแล้วนะเนี่ยลูกพูน มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาเลยมา มาเอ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 า
พล ลูกพล อาบน้ำนี่มันยากตรงไหนฮะ คุณเดี๋ยวผมจัดการเอง มานี่เลย ทำไมมันพูดยากจังเลยเนี่ย
จะไม่ดื้อแล้วครับ
ฮะ เหรอเอาหัวมานี่เดี๋ยวสระผมให้
ไม่เอาครับหนาวครับ
มานี่เลยมาอยู่นิ่งๆ
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบหกเก้าสิบห้าเก้าสิบสี่เก้าสิบสามเก้าสิบสอง เก้าสิบเก้าแปดเก้า ลูกบอลเสียงดังเหรอครับ
ไม่มีใครเขานับถอยหลังนานขนาดนั้นหรอกนะลูกพุน แล้วนี่ทำไมยังไม่นอนอีก
แม่บอกว่าแม่อาบน้ำเสร็จแล้วจะมาเล่านิทานให้ฟัง
และพระจันทร์ก็วาดรูปกระต่ายน้อยไว้เป็นสัญลักษณ์ของจิตใจอันดีงาม หากใครแหงนมองขึ้นไป ก็จะเห็นรูปที่พระจันทร์วาดเป็นเงากระต่ายน้อย อยู่ในพระจันทร์ หลับสักที
ขอบคุณนะคะ
BUGABOO อินเตอร์